บทเรียนออนไลน์เรื่องการคำนวณพลังงานไฟฟ้า และค่าไฟฟ้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 โดยมาสเตอร์สานิตแสงสัง พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราเรียนไฟฟ้า กันต่อนะครับ ปัญหา ข้อ 1 เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดถ้าใช้เวลาเท่ากัน จะใช้พลังงานเท่ากันหรือไม่ ข้อ 2 ค่าของพลังงานไฟฟ้าที่หลอดไฟฟ้าใช้ ใน 1 วินาทีเราเรียกว่าอะไร ข้อ 3 เตารีดไฟฟ้ามีตัวเลขกำกับไว้ ที่ตัวเตารีด 110 โวลต์ 750 วัตต์ มีความหมายว่าอย่างไร ข้อ 4 จะใช้เตารีดนี้กับระบบไฟฟ้าในบ้านเราได้หรือไม่ เพราะอะไร ข้อ 5 เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดต้องมีตัวเลขกำกับหรือไม่ เพราะเหตุใด เรามาติดตามคำตอบนะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิด เครื่องปรับอากาศ ใช้กำลังไฟ 1,200 ถึง 3,300 วัตต์ ดูต่อนะครับ หม้อหุงข้าว ใช้กำลังไฟ 450 ถึง 1,500 วัตต์ ตู้เย็น ใช้กำลังไฟ 70 ถึง 145 วัตต์ ยกตัวอย่างให้ดู จะเห็นว่า ตู้เย็น แตกต่าง จากเครื่องปรับอากาศหรือหม้อหุงข้าว เราเรียกว่า กำลังไฟฟ้า มีหน่วยเป็นวัตต์ นะครับ ต่อเลยครับ ต่อไปเรามาดูคำตอบนะครับ ข้อ 1 เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิด ถ้าใช้เวลาเท่ากัน จะใช้พลังงานไม่เท่ากัน ค่าของพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ใน 1 วินาที เราเรียกว่า กำลังไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าใน 1 วินาที คือปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ผ่านแรงดันไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ผ่านแรงดันไฟฟ้า 1 วินาที เราใช้สูตร P เท่ากับ I คูณด้วย V P คือกำลังไฟฟ้าเท่ากับ กระแสไฟคูณ ความต่างศักย์หรือแรงดันไฟฟ้านะครับ ข้อ 4 พลังงานที่ใช้ไปใน เท่ากับ กำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา สูตร W เท่ากับ P คูณด้วย T พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วย เวลาที่ใช้ไปนะครับ ข้อ 5 เตารีดไฟฟ้ามีตัวเลขกำกับ ไว้ 110 โวลต์ 750 วัตต์ คือ 110 โวลต์ ใช้กับความต่างศักย์ หรือแรงดันไฟฟ้า 110 โวลต์ 750 วัตต์ คือกำลังไฟฟ้า 750 วัตต์ ข้อ 6 จะใช้เตารีดนี้กับระบบไฟฟ้าในบ้านเรา ไม่ได้นะครับ เพราะบ้านเราใช้แรงดัน 220 โวลต์ จะเกิดความร้อนขึ้นมาก อาจจะทำให้เครื่องไฟฟ้าเราเสียหาย ข้อ 7 เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดต้องมีตัวเลขกำกับ เพราะ เราจะได้ทราบค่าของ แรงดันไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ ไฟฟ้านะครับ ค่อยๆดูแต่ละข้อมีความ ยาก ที่จะทำความเข้าใจต้องค่อยๆอ่าน ทำความเข้าใจไปทีละข้อนะครับ อ่านซ้ำๆนะครับ ต่อเลยครับ จากที่ได้พูดไปแล้ว จะเห็นว่าเราสรุปเป็นสูตร กำลังไฟฟ้า มีค่าเท่ากับพลังงานไฟฟ้า หารด้วยเวลา กับ สูตร กำลังไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ ผลคูณของความต่างศักย์หรือแรงดันไฟฟ้ากับ กระแสไฟฟ้า ทั้งสองด้านซ้ายและขวา เราใช้ในการคำนวณ แล้วแต่โจทย์จะถาม ซึ่งเราสามารถ หาคำตอบได้ นะครับ ต่อเลยครับ ตัวอย่างการคำนวณพลังงานไฟฟ้า ตัวอย่างที่ 1 เตารีดไฟฟ้าอันหนึ่งมีกำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ ถ้าใช้เป็นเวลานาน 1 ชั่วโมง จะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ วิธีทำ สูตร W เท่ากับ P คูณด้วย T พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณด้วยเวลา แทนค่าเลยนะครับ หน่วยวินาที 1 ชั่วโมงเท่ากับ 3,600 วินาที เราแทนตัวเลข 3,600 คูณนะครับ คำตอบ 3,600,000 จูล ต่อเลยนะครับ โดยทั่วไปนิยมใช้หน่วยที่ใหญ่กว่าจูล โดยวัดกำลังไฟเป็นกิโลวัตต์ และคิดช่วงเวลาเป็นชั่วโมง จากหน่วยจูลหรือวัตต์วินาที เปลี่ยนจากวัตต์เป็นกิโลวัตต์ วินาทีเป็นชั่วโมง หน่วยเป็นยูนิต ดูตัวอย่างที่ 2 เลยนะครับ หลอดไฟฟ้า 40 วัตต์ 6 หลอด เปิดพร้อมกันจะใช้กำลังไฟฟ้ารวมกี่กิโลวัตต์ และถ้าใช้เป็นเวลา 12 ชั่วโมง จะใช้พลังงานไฟฟ้ากี่หน่วย จะเห็นว่าเรามี 2 คำตอบ หลอดไฟฟ้า 40 วัตต์ 6 หลอด ได้คำตอบ 240 วัตต์ ทำให้เป็นกิโลวัตต์ ได้ 0.24 กิโลวัตต์ คำตอบที่ 2 สูตร W เท่ากับ P คูณ T พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณเวลา แทนค่า 0.24 กิโลวัตต์ คูณ 12 ชั่วโมง ตอบ 2.88 หน่วย หรือยูนิต ค่อยๆคิดนะครับ ต่อเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ร้านค้าสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง มีเครื่องปรับอากาศขนาด 1,200 วัตต์ เปิดวันละ 24 ชั่วโมง มีหลอดไฟฟ้า 6 หลอด มีกำลังไฟฟ้าหลอดละ 50 วัตต์ เปิดวันละ 24 ชั่วโมงเช่นกัน ในเดือนเมษายน ร้านค้าสะดวกซื้อแห่งนี้ ใช้พลังงานไฟฟ้ากี่หน่วย วิธีทำ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า 2 ชนิด คิดทีละชนิด เครื่องปรับอากาศขนาด 1,200 วัตต์ เท่ากับ 1.2 กิโลวัตต์ เปิดวันละ 24 ชั่วโมง ในเดือนเมษายนเปิด 24 คูณ 30 เท่ากับ 720 ชั่วโมง สูตร พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณเวลา W เท่ากับ 1.2 คูณ 720 เท่ากับ 864 ยูนิต หรือหน่วย ชนิดที่ 2 หลอดไฟฟ้า 6 หลอด มีกำลังไฟฟ้าหลอดละ 50 วัตต์ เท่ากับ 300 วัตต์ เท่ากับ 0.3 กิโลวัตต์ เปิดวันละ 24 ชั่วโมง เช่นกัน ในเดือนเมษายนเปิด เท่ากับ 720 ชั่วโมง สูตร พลังงานไฟฟ้าเท่ากับกำลังไฟฟ้า คูณ เวลา จะได้ W เท่ากับ 0.3 คูณ 720 เท่ากับ 216 ยูนิตหรือหน่วย เพราะฉะนั้นร้านค้าสะดวกซื้อแห่งนี้ใช้ไฟฟ้าในเดือนเมษายนไป เท่ากับ 1,080 ยูนิตหรือหน่วย ค่อยๆคิดนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องอัตราค่าไฟฟ้าภายในบ้าน โปรดติดตามในวิดีโอชุดที่ 2